เส้นทางของเขามีความหวือหวาอย่างมากครับ เขาใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งปีครับในการย้ายไปเล่นยุโรปและกลายเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในพรีเมียร์ลีก เขามีส่วนช่วยทำให้ทัพฟ้าขาวนั้นผ่านรอบแรกได้จนไปถึงนัดชิงชนะเลิศที่เจอกับฝรั่งเศส เขากลายเป็นนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งทัวร์นาเมนต์ครับ เมสซี่ก็ชื่นชมเช่นเดียวกันครับว่าเอนโซเป็นเด็กที่น่าสนใจมากๆครับเขาได้มาคลุกคลีและได้รู้จักในช่วงฟุตบอลโลกเนี่ยแหละครับแล้วก็ชื่นชมกับตำแหน่งนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งทัวร์นาเมนต์และจะกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมชาติเนี่ยไปอีกยาวนานเลยครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน ฟุตบอลลิสต้า by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับเหมือนเช่นเคยครับแวะเวียนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ Main Stand Thailand ของเรากำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก เจ็ดแสน sub ครับอยากให้ถึงเร็วๆนะครับวันนี้พาไปคุยเรื่องราวของนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดบนหน้าประวัติศาสตร์ของศึกพรีเมียร์ลีกครับนั่นก็คือเอ็นโซ่ เฟร์นันเดสย้อนกลับไปเมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมานะฮะตัวเลขตัวนี้นะครับถ้ารวมเป็นแพ็กเกจรวมเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรครับเขาย้ายจาก Benfica มาอยู่กับเชลซีซึ่งแน่นอนครับแม้ว่าผลงานโดยรวมของสิงห์บลูณเวลานี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่สามารถจะพูดได้เต็มปากเต็มคำนะครับว่ายกระดับดีขึ้นนะฮะแต่ถ้าวัดผลงานส่วนตัวของเอนโซกับเชลซีนะครับเราจะได้เห็นเลยครับว่าเขามี Impact มากๆกับการเข้ามาแล้วเป็นตัวหลักของทีมได้ในทันทีเป็นเบอร์แรกในการเล่นตำแหน่งกองกลางวันนี้พาไปย้อนเรื่องราวของเขากันหน่อยนะครับจากเด็กน้อยที่เติบโตขึ้นมาเกือบจะละทิ้งความฝันกลางคันแล้วครับแต่สุดท้ายกลายมาเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในพรีเมียร์ลีกได้อย่างไรติดตามไปพร้อมกันที่นี่นะครับเอ็นโซ่ เฟร์นานเดซเกิดในปี สองพันหนึ่ง ครับเป็นเรื่องราวที่ปกติมากๆครับสำหรับครอบครัวที่เติบโตขึ้นมาไม่ได้มีความร่ำรวยอะไรมากมายนะคุณพ่อเป็นช่างทาสีครับคุณแม่ก็เป็นพนักงานทำความสะอาดแล้วก็มีลูกๆห้าคนหนึ่งในนั้นคือเอ็นโซครับเพียงแต่ว่าจุดที่น่าสนใจก็คือตามปกติเนี่ยนะครับเวลามีลูกเติบโตขึ้นมาคุณพ่อที่หลงไหลในเรื่องของฟุตบอลเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากเลือกเอาชื่อของอดีตนักเตะดังเนี่ยนะฮะหรือว่าอดีตนักเตะในทีมชาติของตัวเองเนี่ยมาตั้งชื่อใช่ไหมครับแต่เอ็นโซ่ เฟร์นานเดซเนี่ยแม้ว่าจะเป็นอาร์เจนตินาครับแต่ชื่อของเขานั้นมาจากตำนานของทีมชาติอุรุกวัยเอ็นโซ ฟรานเชสโครีครับคุณพ่อชื่นชอบมากเพราะครั้งหนึ่งครับเจ้าชายลูกหนังแห่งอุรุกวัยคนนี้นะครับเป็นหนึ่งในนักเตะระดับตำนานของ River Plate เช่นเดียวกันหลังจากที่ในช่วงค้าแข้งเนี่ยเคยมาเล่นที่ River Plate ครับแล้วก็เป็นที่หลงไหลของแฟนบอลหนึ่งในนั้นก็คือคุณพ่อของเอนโซเนี่ยแหละครับเลยเอาชื่อมาตั้งให้กับลูกชายกลายเป็นเอนโซ เฟร์นันเดซเขาเริ่มด้วยสโมสรท้องถิ่นเล็กๆครับคลับลาเรโควาครับก่อนที่จะถูก River Plate นั้นดึงตัวเข้าสู่ทีมเยาวชนครับตั้งแต่อายุห้าขวบนะครับคนแรกที่เห็นแววของเขาเนี่ยมีชื่อว่าปาโบเอสกิเบลครับซึ่งเป็นโค้ชใน สโมสรฟุตบอลระดับท้องถิ่นของเด็กๆด้วย แล้วก็อีกหนึ่ง job ก็คือเป็นแมวมองของ River Plate ด้วยเอสกิเบลนะครับตอนนั้นนะคุมทีมที่ชื่อว่าบิยาบัลเลสเต้อยู่แล้วก็ต้องเจอกับทีมของเอนโซที่มาแข่งขันด้วยระดับท้องถิ่น จบเกมนั้นครับเอสกิเบลรีบติดต่อไปถึง River Plate เลยครับเฮ้ยบอกว่ามีเด็กคนหนึ่งครับเพิ่งเกิดในปี สองพันหนึ่ง แล้วก็เล่นดีมากๆ รีบมาดูฟอร์มซะซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับ River Plate ก็จัดการคว้าตัวเขาไปร่วมทีมตั้งแต่อายุ ห้า ขวบ แต่ในระหว่างตรงนั้นแหละครับการเติบโตมันก็ไม่ได้ง่ายดายซะทั้งหมดนะฮะโดยครอบครัวที่ต้องมีภาระเยอะแยะมากมายต้องดิ้นรนแหละนะครับปากกัดตีนถีบมันเลยมีช่วงหนึ่งที่เอนโซเริ่มรู้สึกว่าหรือว่าเราจะออกมาทำงานเหมือนเด็กๆทั่วไปเพื่อช่วยคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าครอบครัวเนี่ยแหละครับคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าไม่ต้องอยู่ตรงนั้นทำหน้าที่ต่อไปนะฮะแล้วก็พยายามเดินบนเส้นทางความฝันของตัวเองให้ได้ครับในการที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพจนสุดท้ายเอนโซก็เลยตัดสินใจลุยต่อครับค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆขึ้นสู่เป็นตัวหลักของทีมเยาวชนเติบโตขึ้นมาถูกเรียกไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่มันเกิดขึ้นในปี สองพันสิบเก้า ครับเขาได้รับโอกาสลงเล่นครั้งแรกภายใต้การคุมทีมของมาเซโล กายาโดครับคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานของ River Plate แล้วก็ก้าวขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชนะครับแต่มันก็ขึ้นมาได้แวบเดียวครับเหมือนขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงครับยังไม่ได้เสถียรเท่าไหร่คำแนะนำจากกายาโดก็คือต้องการให้เอนโซ เฟร์นันเดสเนี่ยมีเกมลงเล่นอย่างสม่ำเสมอมากกว่านี้ครับจึงปล่อยตัวเขาด้วยสัญญายืมตัวนะครับไปอยู่กับสโมสร Defensa y Justicia ครับซึ่งสโมสรนี้ครับเฮดโค้ชก็คือเอนันเกสโปอดีตกองหน้าของทีมชาติอาร์เจนตินาเหมือนกันครับแล้วเอนโซ เฟร์นันเดสก็ได้รับการปลุกปั้นได้รับการหล่อหลอมกับที่สโมสรดิเฟนซ่าเนี่ยแหละครับเขาได้ลงเล่นมากขึ้นสม่ำเสมอมากขึ้นตลอดระยะเวลาครึ่งปีครับลงเล่นไป สิบสี่ เกมซึ่งผลงานโดดเด่นมากๆครับจนเริ่มซีซั่นใหม่ครับหมดสัญญายืมตัวมาเซโล กายาโดเลยเรียกเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งและก็ให้โอกาสมากขึ้นเรื่อยๆครับจนกระทั่งมาถึงจังหวะที่ทำประตูแรกได้นะครับกับเบเลสซาฟิลครับซึ่งเกมนั้นชนะไป สองศูนย์ รวมถึงมีแอสซิสต์ด้วยนะครับถือเป็นเกมแจ้งเกิดเลยครับและทำให้เขานั้นกลายเป็นตัวหลักของทีมชุดใหญ่ก่อนที่จะได้รับสัญญาฉบับใหม่ครับในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด และนับตั้งแต่นั้นนะครับเขาเป็นกองกลางที่ลิเวอร์เพลทขาดไม่ได้เลยครับลงเล่นอีก สิบเก้า นัดยิง แปด ประตู หก แอสซิสต์ชื่อเสียงมันเริ่มไปไกลมากกว่าในลีกอาร์เจนตินาแล้วครับหลายๆสโมสรชื่อดังในยุโรปเริ่มให้ความสนใจและมันก็มาเร็วเหลือเกินครับกลางปี สองพันยี่สิบสอง ครับท่ามกลางการเจรจาแล้วก็ความสนใจมากมายนะครับกลายเป็น Benfica ครับที่เป็นผู้ชนะในดีลนี้คว้าตัวเอนโซ เฟร์นันเดสไปร่วมทีมด้วยค่าตัว สิบ ล้านยูโรบวกกับออปชั่นเพิ่มเติมอีก แปด ล้านยูโรครับพร้อมกับมีเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับคือ River Plate นั้นจะได้ส่วนแบ่งราวๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับหาก Benfica นั้นขายเอนโซ เฟร์นันเดสออกจากทีมและเขาก็เริ่มประเดิมสนามให้กับเหยี่ยวลิสบอนครับในวันที่ สอง สิงหาคม สอง พันยี่สิบสอง ครับเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับในรอบคัดเลือกรอบสามเอาชนะมิเชลแลนด์ไป สี่หนึ่ง แล้วก็ยิงประตูได้ด้วยนะครับแล้วก็กลายเป็นกองกลางคนสำคัญของ Benfica ทันทีครับยิ่งเล่นยิ่งโดดเด่นเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของลีกโปรตุเกสในเดือนตุลาคมและพฤศจิกายนแล้วก็เริ่มถูกพูดถึงมากๆแต่ถ้าจะหาจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดในชีวิตก็คือในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นี่แหละครับจริงๆแล้วเนี่ยเอนโซอยู่ในทีมชาติชุดเยาวชนมาโดยตลอด ยู สิบหก ยู สิบแปด ยู ยี่สิบ แล้วด้วยผลงานที่มันสม่ำเสมอแบบนี้แหละครับทำให้ลิโอเนล สกาโลนีเนี่ยเรียกตัวเข้ามาติดทีมชาติชุดใหญ่ก่อนฟุตบอลโลกจะเริ่มต้นขึ้นนะครับแล้วก็ลงเล่นในรอบคัดเลือกมาเมื่อเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสอง ครับในเกมที่เอาชนะฮอนดูรัสได้ สามศูนย์ และเมื่อถึงช่วงฟุตบอลโลกจริงๆครับเอนโซก็มีชื่อติดตามคาดเพียงแต่ว่าเขาไปในฐานะของตัวเลือกระดับรองๆครับเพราะยังมีมิดฟิลด์รุ่นพี่ที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยอีกหลายคนไม่ว่าจะเป็นเลโดปาเรเดสหรือกิโดโรดริเกสที่มักจะได้รับโอกาสก่อนจนมาถึงแมตช์ที่ถูกเรียกว่าเป็นหนึ่งในเกมพลิกล็อกที่สุดเกมหนึ่งของประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลกครับอาร์เจนตินาแพ้ต่อซาอุดิอาระเบียหนึ่งประตูต่อสองซึ่งหลังจากเกมนั้นแหละครับสกาโลนีเลยมีการผ่าตัดทีมชุดใหญ่เลยครับให้โอกาสบรรดาเด็กดาวรุ่งตัวสำรองเนี่ยลงสนามมากขึ้นและก็ปรากฏว่าบรรดาเด็กดาวรุ่งเนี่ยแหละครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมหนึ่งในนั้นก็คือเอ็นโซ่ เฟร์นันเดซเขามีส่วนช่วยทำให้ทัพฟ้าขาวนั้นผ่านรอบแรกได้ไปถึงรอบน็อกเอาท์ผ่านรอบสิบหกทีมสุดท้ายรอบแปดทีมจนไปถึงนัดชิงชนะเลิศที่เจอกับฝรั่งเศสและมีผลงานโดดเด่นมากๆทั้งประตูในทีมชาติลูกแรกของเขาครับที่ยิงใส่เม็กซิโกในนัดสุดท้ายของรอบแรกหรือการจ่ายแอสซิสต์สวยๆครับให้กับฮูเลียนอาวาเรสในเกมที่เจอกับโปแลนด์ตั้งแต่รอบสิบหกทีมสุดท้ายครับจนมาถึงนัดชิงชนะเลิศเนี่ยฮะเอนโซลงเล่นให้กับฟ้าขาวทุกนาทีครับและโดยเฉพาะนัดชิงนะครับที่เจอกับฝรั่งเศสการต่อสู้ดุเดือดเร้าใจมากครับจนจบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเนี่ยสุดท้ายอาร์เจนนั้นคว้าแชมป์โลกได้ด้วยการเอาชนะฝรั่งเศสในการดวลจุดโทษ สี่สอง เขากลายเป็นนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งทัวร์นาเมนต์ครับและถ้านับเฉพาะในเกมนัดชิงเนี่ยนะครับจากสถิติของออปตาโจเนี่ยเอนโซเป็นนักเตะที่สัมผัสบอลมากที่สุดตลอดหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีครับจากจำนวนทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบแปดครั้งและก็ผ่านบอลสำเร็จมากที่สุดด้วยครับคือเจ็ดสิบเจ็ดครั้งและมีแท็กเกิลสำคัญมากที่สุดด้วยครับก็คือสิบครั้งตลอดทั้งเกมแชมป์โลกครั้งนั้นนะครับถูกพูดถึงอย่างมากครับว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ในการแจ้งเกิดรวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขากับเลโอเนลเมสซี่เพราะถ้าย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันสิบหก นะครับเมสซี่เคยประกาศอำลาทีมชาติอย่างที่คนทราบกันและณเวลานั้นเนี่ยเอนโซเพิ่งอายุเพียงแค่ สิบสี่ สิบห้า ปีเท่านั้นครับก็เป็นหนึ่งคนครับที่ออกมาโพสต์ผ่านทาง Facebook ของตัวเองครับเป็นการเรียกร้องให้เลโอเนลเมสซี่นั้นกลับมารับใช้ชาติในโพสต์วันนั้นนะครับเอนโซโพสต์บอกว่าเลโอเนลได้โปรดทบทวนอีกครั้งเถอะกับการอยู่ช่วยทีมชาติต่อไปได้โปรดอยู่กับทีมและเล่นอย่างสนุกสนานต่อไปถึงแม้ว่าโลกใบนี้จะพรากความสนุกในการเล่นฟุตบอลของคุณไปแต่การได้เห็นคุณลงเล่นในสีเสื้อฟ้าขาวถือเป็นความภาคภูมิใจที่สุดของผม และชาวอาร์เจนตินาทุกคน คุณไม่เข้าใจหรอกว่าพวกเราสนุกมากแค่ไหน เมื่อเห็นคุณลงเล่นในสีเสื้อทีมชาติ ขอบคุณและขอให้ยกโทษให้กับพวกเราด้วย ซึ่งหลังจากที่คว้าแชมป์โลกได้นะครับ เมสซี่ก็ชื่นชมเช่นเดียวกันครับว่าเอนโซเป็นเด็กที่ที่น่าสนใจมากๆครับ เขาได้มาคลุกคลีและได้รู้จักในช่วงฟุตบอลโลกเนี่ยแหละครับ แล้วก็ชื่นชมกับตำแหน่งนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งทัวร์นาเมนต์ เป็นเด็กที่มีความสามารถน่าตื่นตาตื่นใจมากๆ และจะกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมชาติเนี่ยไปอีกยาวนานเลยครับ หลังจากจบฟุตบอลโลกครับไม่ต้องแปลกใจครับที่เราจะได้เห็นกระแสความสนใจในตัวของเด็กคนนี้เนี่ยเพิ่มเติมมากขึ้น โดยเฉพาะบนเวทีพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นแมนยูไนเต็ดลิเวอร์พูลเชลซีครับแต่สิ่งหนึ่งที่ Benfica ถือความได้เปรียบอยู่ก็คือ พวกเขาเพิ่งเซ็นสัญญาเอนโซมาเมื่อกลางปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนั้นครับ และก็มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร ซึ่งลุยคอสตาครับอดีตนักเตะดัง แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นประธานสโมสรของ Benfica เนี่ยยืนยันครับหัวเด็ดตีนขาดถ้าจะย้ายต้องจ่ายค่าธรรมเนียมในค่าฉีกสัญญาเนี่ยครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้นครับมันจึงทำให้ข่าวลือเนี่ยค่อยๆ คัดกรองไปเรื่อยจนกระทั่งเหลือเพียงแค่เชลซีเนี่ยแหละครับที่ให้ความสนใจอย่างจริงจัง และในช่วงท้ายตลาดฤดูหนาวเมื่อต้นปีนะครับเชลซีก็เริ่มเดินเครื่องอย่างเข้มข้นมากขึ้น key man ในดีลนี้ครับก็คือเบดัตเอ็กบาลีครับเป็นหนึ่งในเจ้าของร่วม แล้วก็ทำงานร่วมกับทางท็อดโบลี่เจ้าของสโมสรเชลซีนะครับเอ็กบาลีก็เดินเครื่องไปคุยกับ Benfica โดยตรงเลยครับแล้วก็พยายามหาทางออกแล้วก็ข้อตกลงให้ได้ทันเวลา สุดท้ายมันก็เป็นอย่างที่ทุกคนทราบนะครับเอ็นโซ เฟร์นานเดสย้ายมาด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร กลายเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดบนหน้าประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกครับก็อย่างที่บอกนะครับ ณ เวลานี้เนี่ยถึงแม้ว่าผลงานโดยรวมของเชลซียังขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แต่ Impact จากเอนโซต่อทีมเนี่ยเห็นภาพชัดเจน จากวิธีการเล่นครับที่เต็มไปด้วยพลังงาน ความขยันความทุ่มเทวิ่งไม่มีหมด แต่ถ้าเรามองถึงตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขาเนี่ยเอนโซ เฟร์นานเดสถนัดยืนเป็นตัวต่ำมากกว่าครับ ซึ่งเป็นตัวต่ำที่มีความคิดสร้างสรรค์ในการเล่นเกมรุกได้ด้วย ถ้าปักหมุดก็คืออาจจะเป็น deep lying playmaker นั่นแหละครับ คล้ายๆกับพวกอันเดรีย ปิร์โลคล้ายๆกับพวกชาบีอลอนโซอะไรประมาณนั้น แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยนะฮะหลายคนก็เปรียบเทียบระหว่างตัวเขากับโทนี่ โครสที่มีความคล้ายคลึงกัน คือเล่นเกมรับได้ control ได้อยู่ใกล้แผงกองหลังของตัวเองครับรับบอลเชื่อมเกมขึ้นมา และสามารถเดินเครื่องเปิดเกมรุกตั้งแต่อยู่ในแดนของตัวเอง การวางบอลยาว การสลับขึ้นขวาทีซ้ายทีครับ เปลี่ยนแกนบอลได้อย่างรวดเร็วและมีความแม่นยำมันเลยทำให้เกมนั้นไหลลื่นขึ้น สิ่งที่มันน่าสนใจมากขึ้นกว่านี้ก็คือ หลังจากนี้ครับเชลซีจะหาจุดลงตัวในแดนกลางได้อย่างไร เพราะจากที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเอนโซมักจะมีผู้ช่วยเหลือนะครับอย่างเช่นในชุดของ Benfica เนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งคนอย่างฟาริโน ลุยส์ครับที่คอยวิ่งไล่ให้ หรือในทีมชาติครับก็อาจจะมีโรดริโก เดปอลครับที่คอยเป็นตัววิ่งไล่หรือตัวชนให้ก่อน แล้วก็มีเอนโซเนี่ยคอยวางบอลให้ อย่างไรก็ตามครับการเติบโตของเขาเส้นทางของเขามีความหวือหวาอย่างมากครับเขาใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งปีครับในการย้ายไปเล่นยุโรปและกลายเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในพรีเมียร์ลีกแต่หลังจากนี้ครับคือบทพิสูจน์อย่างแท้จริงครับถ้าเรามองว่าในซีซั่นนี้ครับมันเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของยุคท็อดโบลี่กับเชลซีนะครับแล้วเอนโซเป็นหนึ่งใน key man คนนั้น บางทีแฟนๆ สิงโตน้ำมันครามอาจจะต้องรอเวลาอีกสักนิดหนึ่งครับอดทนอีกสักนิดหนึ่งเพื่อให้ทุกอย่างนั้นมันเสถียรแล้วซีซั่นหน้าเนี่ยเราอาจจะได้เห็นชุดใหม่ของเชลซีอย่างแท้จริงครับโดยมีคนที่เป็นผู้ควบคุมเกมเป็นตำแหน่งที่คอยแบบจัดการทุกสิ่งอย่างเนี่ย control ทุกสิ่งอย่างเนี่ยนั่นคือเอ็นโซ่ เฟร์นันเดซเนี่ยแหละครับเอาฝากแฟนๆเชลซีนะครับอ่ะคิดเห็นไงบ้างครับชื่นชอบเอ็นโซขนาดไหนหรือคิดว่าเขาจะกลายเป็นตำนานของเชลซีได้จริงหรือเปล่านะฮะลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับแล้วก็ฝากช่องทางของ Main Stand Thailand ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเรานะครับมีฟีเจอร์ Super Thanks รับรองอยู่แล้วนะฮะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ